สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะ ช่างซ่อมผ้านะคะ จะมา ตัดความยาวแขนนะคะ เป็นเสื้อลูกไม้เนาะ ตัดความยาวแขนตัวนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ตัดออก แต่เราจะทำเป็นเกล็ดนะคะ เป็นเกล็ดเนี่ย เป็นเกล็ด อันนี้ทำไปแล้วสองเกล็ดนะคะ แล้วเขาให้มาเพิ่มอีกเกล็ดหนึ่งก็ ก็ทำแบบนี้นะคะ วิธีการ วิธีการนะคะ เนี่ย เราจะคำนวณยังไงนะคะ ให้รู้ว่า เราต้องเอาขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็จับนะคะ จับ พับลงไปในแขนอย่างนี้นะ ตัดความยาวแขนลูกไม้ ทำแบบนี้มันจะไม่ต้องตัดความยาวทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะเย็บแล้วมันจะมาปิดรอยเย็บเดิมนะคะ เราก็พับขึ้นไปใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ลองนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ลองจับพับลงมา ว่ามันปิดไหม ถ้าเราเย็บใหญ่ประมาณสามกระเบียดนะคะ เนี่ย เนี่ย เอาพับขึ้นไป เนี่ย ใหญ่ๆประมาณนิ้วครึ่งนะคะ แล้วเราก็พับลงมา ให้มันทับรอย รอยเย็บของเส้นเดิมนะคะ แล้วเราก็ดูว่า อ๋อ ถ้าเราพับแค่นี้ใช่ไหม แล้วเราเย็บ ครึ่งกึ่งกลางเนี่ย มันจะพอดีนะคะ มันจะพอดีเนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ย เราจะต้องเย็บตรงนี้นะ เวลาเราพับขึ้นมาอย่างนี้มันจะชนเส้นเดิมพอดีนะคะ พอเราได้ อันแรกแล้วนะคะ เราก็กัดไว้ก่อน กัดไว้ก่อนคือเราเริ่มจากตะเข็บ ใต้แขนนะคะ เมื่อกี้จับผิดนะ จากตะเข็บใต้แขนนะคะ เนี่ย เราพับลงมาปุ๊บ อ่า ได้ ได้ก็คือเราจะเย็บใหญ่ให้เท่าอันเดิมเขาเนี่ย เย็บประมาณสามกระเบียดนะคะ เราก็พับลงมาประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็กัดไว้อย่างนี้นะคะ กัดไว้ เสร็จแล้วเราก็ จับนี้ลงไปนะคะ จับยัดลงไปอย่างนี้นะ เพราะว่าวงแขนเนี่ยข้างล่างมันจะกว้าง ข้างบนมันจะแคบนะคะ พอเราวัดเสร็จได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็พับนะคะ พับไล่ไปเนี่ย ให้ประมาณจากสันทบนี้ลงมาถึงเส้นนี้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนิ้วครึ่ง อ้าว ไม่ใช่นิ้วครึ่ง นิ้วสามกระเบียดนะคะ นิ้วสามกระเบียดขอโทษทีนะคะ พูดผิด อ่า ประมาณนิ้วสามกระเบียดนะคะ เนี่ยเช็คจากอันแรกที่เรา ที่เราจะเย็บนะคะ เราจะเย็บใหญ่สามกระเบียดนะคะ เราก็พับขึ้นมานิ้ว นิ้วสาม นิ้วสามสี่ พอพับขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็กัดไว้นะคะ เป็นจังหวะจังหวะ อาจจะเช็คก็ได้ค่ะ จากเส้นเย็บเนี่ยเรา เราก็วัดนะคะ วัดจากเส้นเดิมที่เราเช็คลองพับดูเมื่อกี้เนี่ย อันนี้นิ้วสามกระเบียดใช่ไหมคะ นี่ก็นิ้วสามกระเบียดนี่ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเราใช้ช็อกติ๊กอ่ะ มันจะเปื้อนนะคะ มันจะเปื้อนเสื้อลูกค้า เราก็จะใช้ สายตา แล้วก็คำนวณเอาเนี่ย วัดทีละช่องอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ กัดไว้ หนึ่งนิ้วสามกระเบียด เราต้องการเย็บใหญ่สามกระเบียด ถ้าเราต้องการเย็บใหญ่หนึ่งนิ้ว เราก็พับขึ้นมา หนึ่งนิ้วเย็บครึ่งนิ้วนะคะ ก็จะได้ที่เราเย็บส่วนที่เราจะเย็บครึ่งนิ้ว ถ้าเราจะพับใหญ่หนึ่งนิ้ว มันส่วนมากเราไม่ทำใหญ่หรอก เพราะว่าถ้าทำใหญ่มันจะบิดนะคะ พอเสร็จแล้วเราจับยัดลงไปให้หมดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเย็บเป็นวงกลมแล้ว แล้วเราก็มาเย็บกันนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เราจะเย็บไปกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางแบ่งครึ่งระหว่างที่เราพับขึ้นมานะคะ เวลาเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็ลองพับดูนะคะ ที่เราเย็บเนี่ยมันจะลงมาทับเส้นแรกไหม ถ้ามันลงมาพับทับเส้นแรก ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าการตีเกล็ดด้วยนะคะ การตีเกล็ดเขาจะคำนวณแบบนี้ โดยการลองพับดูก่อน ถ้าพับ อ่า เราเย็บใหญ่แค่ไหนแล้วพับแค่ไหนแล้วเขาก็ จะลงมาปิดกันน่ะ เขาเรียกเวลาจับผ้าตีเกล็ดอ่ะนะ พอเราเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองมาพับมาดูนะคะ เราไปรีดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ให้แบนๆ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ วิธีตีเกล็ดวิธีตัดความยาวแขน วิธีตัดความยาวแขนเสื้อลูกไม้โดยที่ไม่ตัดทิ้งนะคะ ยกขึ้นมาอย่างนี้เป็นเกล็ดอย่างนี้นะ ก็มีเท่านี้นะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ